ชีจริง นี่ อุบลส่งศรีสะเกษ
อ๋อ
ส่งลาว ซึ่งเขาก็จะไปใส่กับพวก ใส่พริกใส่ อ้อยนะครับ
อ๋ออ๋อครับ
แล้วก็ใส่พวกมันสำปะหลังแล้วก็เป็นพวกยางพาราโอนมาให้วันแรกเอง โอนมาคืนวันพฤหัส
โอนมาได้
วันศุกร์ก็โดน
วันศุกร์โดน
หมดเลยครับ ซึ่งเรา
อ๋อเอาแกบออก
ใช่ครับ
อ่าแกบคือปุ๋ย
ใช่ครับแล้วก็ส่งลาวส่งอุบลส่งศรีสะเกษ
อืม อืม อืมครับ
ไปอยู่ เนี่ย วันที่3การไฟฟ้าประโคนชัยมารถโมบายได้นำหนังสือมายื่น ว่าจะมีการตัดกระแสไฟฟ้าสะพาน2ทางไปอำเภอบ้านกวดนะครับประโคนชัยบ้านกวด นะครับ ตั้งแต่เช้ายันเย็น วันที่3พอวันที่4ช่วงเช้า มีคนโทรมา
ข้อมูลที่เขาส่งมาก่อนหน้านั้นนะมันถูกต้องหมดทุกอย่างเลยเขารู้หมดเลยว่า หนูใช้ไฟไปเท่าไหร่ เดือนที่แล้วหนูใช้ไฟไป 2,000 นะเดือนนี้ทำไมใช้ไฟไปตั้ง 4,000 ก็รู้หมดทุกอย่างเลยค่ะข้อมูลจากไฟฟ้า
อ่า
ข้อมูลจากแก๊งใช่ไหม
เออนั่นแหละจากเนั่นแหละเคยอ่านข่าวหรือดูข่าวประเภทนี้บ้างไหม
ใช่ค่ะ หนูดูทุกวันอ่ะพี่ หนูดูทุกวันแต่ไม่รู้ว่าคิดมันจะคิดว่ามันจะเกิดกับตัวเองเพราะว่ามันเป็นที่ต้น ทุกอย่างอ่ะเรื่องอ่ะมันประติดประต่อกันตั้งแต่ ที่ว่าไฟฟ้าประโคนชัยจะมาขอแจ้งดับไฟใช่ไหมคะ
ใช่
พอตอนเช้ามามันมีสายเข้าเบอร์โทรที่โทรเข้าเขาเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของไฟฟ้าของประโคนชัยจะมาทำการเปลี่ยนหม้อและอาจจะดับไฟ จากหม้อไฟฟ้าเกษตรมาเป็นดิจิตอล
ฮะ อ๋ออ๋อโอ้โหแม่นขนาดนั้นเหรอ
แม่นมากเลยค่ะพี่
ต้องสแกนไปนะอันนี้ไม่ได้สแกนเลยแล้วมันไปเลยเนี่ย
ใช่
แล้วก็
เขา
ธนาคารควรจะรับผิดชอบไหมพูดถึงอ่ะ
ควรจะรับผิดชอบเพราะไม่มีความป้องกันเลย
เออระบบป้องกันไม่มีใช่ไหม
ใช่
แล้วก็สแกนทำไมเวลาคุณจะโอนเงิน55,000เนี่ยหมุนจนคอเคล็ดหมด
ใช่มันต้องหมุนซ้ายหมุนขวากว่ามันจะได้องศามันถูกต้องไหมคะพี่
อันนี้ไม่สแกนเลย
กว่ามันจะ ใช่มันสแกนแล้วมันดูดออกไปส่งข้อความมา
เอา
ทางเม็ด
เอาส่วนตัวอยากให้ธนาคารทำไง
หนูก็อยากฝากให้ธนาคารอ่ะคือแบบ ความป้องกันให้มัน แบบ ที่มันแบบว่ามันยากกว่านี้น่ะ เพราะว่าถ้า
อืม
ตอนนี้น่ะ คือหนูไม่อยากฝากเงินที่ธนาคารแล้วพูดตรงๆมันไม่มีความปลอดภัยสักอย่างเลยไง
อืม อืม ไอ้ในกรอกข้อมูลเราได้กรอกเลขบัญชีไปไหม
กรอกเลขบัญชีกรอกเลขบัญชีไม่ได้กรอกเลยค่ะ
อ๋อ ฮะ
ไม่ได้กรอกเลขบัญชีเลย คุยเพราะว่าให้หนู add ไลน์ที่จะฝ่ายทะเบียนไฟฟ้าแห่งประเทศไทยที่จะเอาข้อมูลหนูไปอ่ะ
อ่า อ่า
ที่จะเปลี่ยนชื่อ มันคุยกับหนูอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งว่าหนูก็บอกว่าพี่มันนานไปแล้วนะหนูจะรีบออกไปทำธุระถ้ามีอะไรติดต่อหนูภายหลังได้ไหมมาเปลี่ยนมอบไปเลยหนูว่าอย่างนี้เดี๋ยวหนูเข้าไปการไฟฟ้าเองก็ได้
อ่า อ่า
หนูก็บอกเนาะเพราะว่าหนูเข้าแอปพลิเคชันอ่ะมันเยอะอย่างที่จะต้องกรอกข้อมูลใช่ไหมคะ
อ่า
มันก็ไม่ยอมมันก็บอกว่าพี่เดี๋ยวมันใกล้จะเสร็จแล้วเพราะว่าจะต้องทำการตัดไฟหนูก็เลยว่าเดี๋ยวตัดไปเลยค่ะเดี๋ยวรายละเอียดอ่ะหนูชื่อที่จะเปลี่ยนชื่อหนูขอเข้าไปที่ไฟฟ้าเองก็ได้เพราะหนูไม่มีเวลาหนูก็พูดบอกแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ กรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเป็นทางฝ่ายทะเบียน ของแห่งประเทศไทยจะส่งลิงก์ไอ QR code ให้แล้วก็จากทางธนาคารของกสิกร
โค้ด
และเสร็จปุ๊บหนูก็สแกนพอสแกนเสร็จปุ๊บเอ้าหนูว่าสแกนเสร็จปุ๊บ ปกติมันจะต้อง 50,000อ่ะมันจะต้องสแกนหน้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าหนูก็ใช้ iPhone เพราะว่า iPhone มันก็ปกติก็จะอันนี้อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยพอเดี๋ยวหนู กดเข้าไปปุ่มช่องสแกนพอสแกนเสร็จปุ๊บ ข้อความมันเด้งขึ้นมาเลยค่ะว่าเงินออกไปแล้ว700,000 บาท หนูตกใจหนูก็ว่าพี่ทำไมเงินหนูออกไปอย่างนี้มันไม่ใช่สแกนเงินเข้านี่พอดีทางของเรามัน ไอข้อมูลผิดพลาดเดี๋ยวตอนนี้กำลังตามเงินที่
เดี๋ยวสอบถามมา
ค่ะ
ตอนที่โดน ระหว่างที่พอรู้ตัวว่าโดนหลอก แล้วก็ เดินทางไปถึงธนาคารเนี่ย ใช้เวลานานแค่ไหน
ค่ะ ประมาณน่าจะประมาณ20 นาทีแต่ทางธนาคารที่หนูโทรไปอายัดน่ะเขาคุยกับหนูอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
โอ้แสดง
ใช่ใช่ค่ะ
เอาถือโทรศัพท์วิดีโอคอลกับแก๊งนี้น่ะ
ใช่ใช่ค่ะพอถือไปเสร็จปุ๊บ
ถือไป 20 นาที บอกธนาคารอายัดไม่ทัน
ใช่ ใช่ เพราะว่าหนูออกจากวิ่งออกจากบ้านไปก่อนหนูจะติดไฟแดงก่อนหนูจะเข้ามาถึงธนาคาร
ไอ้บ้านห่างจากธนาคารกสิกรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไกลไหม
500 เมตร
ก็น่าจะประมาณ2 กิโล
โอเค แต่ก็ไป ขาคอนี่แหละคุยวิดีโอคอลกับ
ใช่ใช่พอไปถึงธนาคารเขาได้ยินเสียงว่าหนูเข้าไปถึธนาคารแล้วเขาก็วางสายไปเลย
คนร้าย แล้วก็แจ้งธนาคารธนาคารเช็คทันทีไหม
ใช่ค่ะธนาคารเขาก็โทรอายัดให้ แล้วก็เขาก็จะขอข้อมูลหนูไอ้ทางปลายสายของธนาคารอ่ะเนาะเพื่อจะขอว่ามันเป็น
อ่า
ความจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะคุยกันเสร็จก็นานอยู่อะค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็อ๋อเขา ธนาคารซักอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออซักอีกประมาณสัก10 นาที
ใช่
ว่าจะเราจะหลอกธนาคารอีกไหมใช่ไหม
ใช่ <laughs> เขาก็กลัวว่าเราแจ้งความเท็จอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เอา แล้วก็ธนาคารบอกไหมว่าเงินมันออกไปเวลานานเท่าไหร่แล้วหลังจากที่เราไปแจ้งธนาคาร
ธนาคารหนูให้เช็คเงินเขาก็บอกว่ายังเช็คไม่ได้เพราะว่า เขาก็บอกว่าเขาแค่บอกว่าตรงที่เราโอนไปน่ะที่เขาให้สแกน QR code น่ะมันเป็นของออมสิน
ออมสินก็ยังเช็คไม่ได้อีกต่างธนาคาร
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้น่ะเขาก็ให้หนูวิ่งไปแจ้งความและตำรวจก็ให้หนูวิ่งเข้าไปที่ธนาคารออมสินเพื่อจะให้เขา
เสียฮะ
ดูให้ว่าเงินมันออกไปอย่างพี่หนูใช้เวลากว่าหนูจะจัดการตรงเนี้ยเกือบจนถึง6 โมงเย็นเลยนะ
อ๋อ
กูกว่าจะเสร็จกันตอน
ไอ้ ไม่ อ่ะที่6 โมงเย็นก็พอมาเช็คสุดท้ายคือธนาคารออมสินเนี่ยพอรู้ไหมว่ามันเอาออกไปได้กี่โมง
อันนี้เขาธนาคารไม่ยอมบอกข้อมูลหนูเลยมีแต่บอกว่าเดี๋ยวจะเช็คให้แค่นั้นเองหนูก็หมดปัญญาที่จะอันนี้เลย
อ๋อเดี๋ยวจะเช็คให้ อ่า
ใช่
ไม่พูดถึงอ่ะไอ้710,000 บาทเนี่ยในบัญชีมีแค่นั้นใช่ไหม
ไป 700,000
มันเหลือให้หนูแค่มันเหลือให้หนูอยู่แค่17,000 บาท
ก็มันเมตตาอยู่อ่ะ